สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นราศีกรกฎนะคะสำหรับ หลักของไพ่พรหมญาณนะคะ คือคนที่เกิดวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดค่ะ เดือนกรกฎาคมและนี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ ทั้งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลยนะคะ ซึ่งเป็นการดูดวงตามหลักพรหมญาณนะคะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ วิเคราะห์ไพ่พรหมญาณนะคะ ออกมาว่าคนราศีกรกฎค่ะ จะเป็นปีที่ พ้นจากความเหน็ดเหนื่อยมาเนาะ จากปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเป็น เป็นปีที่ เข้าวัดนะคะ แล้วคนส่วนมากที่เข้าวัดเนี่ย จะไปขอพร ไปบนนะคะ ไปขอบนบานศาลกล่าวต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยอยากจะให้ แบบไม่ลืมค่ะว่าถ้าเราไปขอพรหรือว่าเราไปบนอะไรไว้อย่างเงี้ยค่ะ เช่นบางคนไปบนเรื่องของความรัก บางคนเรื่องของการงานนะคะ ซึ่งส่วนตัวเรื่องของการเงินกับการงานคิดว่ามันจะดีขึ้นในปีนี้นะคะ จะสบายขึ้นกว่าปีที่แล้วนะคะ ที่เราต้องออกเดินทางแล้วก็ส่วนมาก จะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงบ้านด้วยนะคะ บางคนมีการย้ายที่อยู่อาศัยหรือว่าย้ายบ้านนะคะ แล้วก็บางทีอ่ะจะเป็นปีที่ต้องเดินทางบ่อยนะคะ เช่นเหมือนไปดูงาน ไปอบรม อะไรเงี้ยค่ะ เพิ่มเติม ซึ่ง เหมือนกับแทบจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่อยู่ติดบ้าน เช่นอาจจะ พาครอบครัวไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นปีที่ชีพจรลงเท้านะคะ แล้วก็ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยก็มีเรื่องน่าสนใจอยู่ เพราะมีไพ่กามเทพ ขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกเลยนะคะ บางคนที่เคย ผิดหวังกับความรักนะคะ ตำแหน่งความรักนะคะ ของปีที่ผ่านมาหรือว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีโอกาสที่จะพบ รักใหม่หรือว่ามีความรักครั้งใหม่นะคะ ส่วนคนที่เคยมีปัญหากันที่ว่า มีความไม่ชัดเจนหรือว่าค้างคากันอยู่อาจจะได้มีการตกลงที่ชัดเจน มีการเซ็นเอกสารที่ชัดเจนว่า ตามกฎหมายเลยว่าอาจจะจบสิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เตือนอีกเรื่องนึงสำหรับ การเงินนะคะ พอเราได้เงินมาเป็นเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยบางทีเราจะ ลืมตัวแล้วก็ใช้เงินเยอะนะคะ ใช้เดินทางเที่ยวบ้าง ซื้อของที่เหมือนเราอยากจะซื้อนานๆนะคะ แบบนานมาแล้วซื้อทีนึงเราคิดแบบนี้แต่จริงๆแล้วเราแบบรู้ตัวอีกทีนึงเราซื้อของไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปีนี้ให้ เอ่อ ระวังเรื่องผู้ใหญ่ ก็คือเราควรจะพยายามลดความมั่นใจในตัวเองลงนิดนึงนะคะ เอ่อ เอ่อ ระ ระวังนะคะ เรื่องของผู้ใหญ่ ที่ อาจจะเป็นที่ทำงานหรือว่าคนที่เราเคารพนับถือเนี่ยค่ะ จะมีผลมีอิทธิพลต่อตัวเรานะคะ เช่นถ้าเราเอ่อ ขัด ขัดคำสั่งหรือว่า เอ่อ ไม่นอบน้อม ไม่ ไม่เคารพรุ่นพี่อะไรประมาณเนี้ย ก็ อาจจะทำให้เกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆที่งานเราหรือสิ่งที่เราทำอยู่มันจะไม่ smooth เพราะว่าบางที ต้องขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ท่านนี้นะคะ ที่จะต้องเป็นคนทรายงานให้เราหรือว่าเป็นคนอนุมัติงานให้เราหรือว่ามีผลต่อชีวิตเรา นะคะ ก็จะมีเตือนเรื่องของระวังผู้ใหญ่ ให้ร้ายให้โทษนะคะ โดยรวมเรื่องของสุขภาพก็อาจจะเป็น เกี่ยวกับ เลือดลมนะคะ บางทีเหมือน เหมือนเป็นลมชัก อะไรเงี้ย แล้วก็ อารมณ์ร้อนนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องภาวะการหายใจหัวใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องของการเดินทาง ก็จะเตือนเรื่องนี้ ส่วนถามว่าโดยรวมโดดเด่นเรื่องอะไร ก็คือโดดเด่นเรื่องของความรัก มีโอกาสเจอรักครั้งใหม่เนาะ การเงินคิดว่าดีขึ้นนะคะ มากๆจากปีที่แล้วนะคะ การงานก็อยู่ในระดับที่ถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ เตือน เรื่องเดียวเท่านั้นก็คือเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ ก็ควรที่จะ ให้ความเคารพผู้ใหญ่หรือว่าถ้าเรารู้อยู่ว่าเรามีปัญหากับ เอ่อรุ่นพี่หรือใครก็ตามเนี่ยค่ะ ต้องเพลาๆนะคะ แล้วก็เก็บอารมณ์นิดนึงก็จะ เป็นปีที่ดีขึ้นอีกปีหนึ่งนะคะของชาวกรกฎค่ะ และนี่ก็จะเป็นดวงโดยรวมของคนกรกฎในปีหกแปดค่ะ